さよなら黒โอรุท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
ต่อจากนี้ไปนะฮะแน่นอนเราจะได้รอฟังซิงเกิลที่ สิบสอง พอจะบอกได้ไหมครับว่าซิงเกิลที่ สิบสอง มันจะเป็นในรูปแบบยังไงอะไรยังไงกันบ้างครับ
ก็ซิงเกิลสิบสองก็ความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นเพลง original song ค่ะ ใช่ ปกติเราจะเอาเพลงมาจากทางญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แบบเอาเพลงญี่ปุ่นแล้วมาแปลเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้คือจะเป็นแบบว่าพี่ๆเอ่อพี่ๆที่ เอ เค บี โฟร์ตี้แอท นะคะ เขาเป็นทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็ออกแบบท่าเต้นให้เราด้วย แล้วเขาก็จะแบบแต่งเพลงมาให้เราโดยเฉพาะเลย เขาก็ทำการบ้านแบบหนักหน่วงมากๆ แล้วหนูก็มีส่วนร่วมที่แบบว่าขัดเกลาเนื้อเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ด้วย รู้สึกว่าเราได้แบบลงพื้นที่ <laughs> อย่างมากในการแบบทำเพลงซิงเกิลสิบสองค่ะ
โมบายแต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่มีชื่อเพลงเนาะถูกไหมยังไม่มีชื่อเพลง
เก่งมากเก่งมาก ยังยังไม่มีชื่อเพลงค่ะ
พอจะบอกได้ไหมว่าอารมณ์อารมณ์เอ่ออารมณ์ประมาณไหน
บอกได้ว่าเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างเกี่ยวกับตัวตนของหนูละกัน แบบขัดเกลาออกมาจากหนูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> คือที่แบบเขามีคำถามให้หนูเยอะมาก แบบว่าถามนู่นนั่นให้เราแบบตอบอะไรเงี้ย แบบความรู้สึกเราหรืออะไรเงี้ย
อืม
อ่า
แบบมีหลายข้อเลยให้หนูแบบส่งคำตอบไปแล้วเขาก็คงแบบเขียนแล้วก็เรียบเรียงออกมาเป็นเนื้อเพลง
อ่าอ่า มีข้อไหนที่มีข้อไหนที่ spoil ได้ไหมมีข้อไหนที่ที่
แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นก่อน
<laughs> คือเขียนแบบคือเหมือนเขียนแบบความอ่ะเขาเรียก character ตัวเองใช่ไหมเรื่องราวที่เราสนใจอะไรแบบเนี้ยเหรอเออ
อ่า อืมเหมือนเขาก็คงมีหัวข้อมาให้เลยค่ะมีหัวข้อมาให้เลยแล้วก็ถามว่าแบบคงเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตใน
อ่าอ่า
บี เอ็น เค แหละว่ามันแบบมีการแข่งขันกันนู่นนี่นั่นเรารู้สึกยังไงเราถ้าเจอสถานการณ์นี้เราจะแก้ปัญหายังไงตัวตนเราเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
ใช่แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เขาอาจจะเห็นเราในแบบตั้งแต่อยู่อยู่ตั้งแต่คุกกี้ยันมาถึงปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นตรงนี้แล้วเขาก็แบบเออเขียนมาเป็นแบบเนื้อเพลงให้เรา
อืมอืม
พอหนูได้ฟังเพลงปุ๊บหนูก็เลยดูว่า อ๋อ ที่เราตอบเขาไปเนี่ย เขาเอามาอยู่ในเพลงนี้หมดเลย
ก็คือเหมือนกับเพื่อสอบถามความเป็นตัวตนของโมบายแหละว่าเฮ้ยโมบายชอบอะไรคิดเห็นยังไงปัจจุบันทัศนคติเป็นยังไงเพื่อที่จะเอามาทำเพลงนี้แทนตัวตนของเราด้วย
ถอดจิต อืม ใช่ ประมาณนั้นค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดจริงๆ
แนวเพลงอะไรอย่างนี้หนูได้ได้ฟังบ้างยัง
ฟังแล้วค่ะได้ฟังแล้วแล้วเขาก็เอาแบบเนื้อมาให้ดูด้วยแบบเออมีอะไรที่แบบเขินๆไหมเราลองเท่านี้แล้วจะเขินไหมหรือว่าไหนที่มันดูไม่ค่อยเป็นตัวเองหรือว่าดูแบบไม่ค่อยเข้าที่อะไรเงี้ย
เป็นไงบ้างเป็นไง เออเออ อืม อืม
ก็แบบมีความคิดเห็นลงไปได้ตอนนั้นก็นั่งคุยกับครูที่แบบว่าแบบว่าคุณครูแมนค่ะเขาก็คอยแบบขัดเกลาเพลงให้เราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเออเราเนี่ยได้ลงมือทำในแบบส่วนขั้นตอนกระบวนการในการแบบว่าทำเนื้อเพลงแล้วนะอะไรเงี้ยคือปกติเราจะแบบว่าอ๋อได้เพลงมาแล้วเราก็ทำหน้าที่แค่แบบร้องเพลงของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งนี้เราแบบได้มีแบบลง
อืม อืม
พื้นที่แบบได้ทำแบบเนื้อหาเพลงอะไรอย่างนี้ด้วยค่อนข้างมันมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับศิลปินด้วยเนาะแบบว่าเราเราแบบ
อืม
ปล่อยผลงานมาเราก็ต้องมีสักเสี้ยวหนึ่งที่แบบเป็นตัวของเราเพื่อถ่ายทอดให้กับทุกคน
อืมอืมอืม
ระดับความสนุกหรือว่าแบบระดับของความแบบไอตัวเพลงเนี่ยมันจะประมาณไหนอะอยากได้แบบไหนดีกว่า
เอาจริงๆ คือหนูเป็นคนชอบฟังเพลงแล้วแบบความรู้สึกเอ่อความหมายของเพลงมันทัชเรา
อืม
หรืออะไรอย่างนี้ใช่ก็คิดว่าน่าจะฟังแล้วแล้วก็ดูเนื้อหาแล้วก็ค่อนข้างที่จะทัดใจในตัวตนของตัวเองเหมือนกัน <laughs> เออประมาณนั้นใช่
อ่า อ๋อแน่นอนเลยเขาถามเราไปเยอะเลยใช่ไหมถามไปหลายข้อเลยเขียนไปหมดแล้วเขาก็คงเขียนในรองที่มันเกี่ยวข้องกับ
อืมใช่มันก็คงแบบอืมใช่มันเป็นแบบคือเพลงทุกเพลงมันก็จะแบบคล้ายๆกันใช่ไหมให้กำลังใจอกหักเสียใจดีใจนู่นนี่นั่นแต่ว่าแต่ว่าความรู้สึกนั้นนะมันแบบค่อนข้างที่จะตรงกับความจริงตรงความเป็นจริงของตัวตนเรามันก็เลยแบบพอเราได้ร้องแล้วเราก็ได้แบบทำงานกับเพลงนี้จริงๆอ่ะมันเลยรู้สึกแบบอุ้ยซึ้งเนี่ยแหละคือเพลงของเราที่แบบว่าถ่ายทอดออกมาจากตัวเราหรืออะไรอย่างนี้
กับตัวโมบาย อืมอืม อืม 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 อื ม โอเค
เข้าห้องอัดไปบ้างแล้วหรือว่าตอนนี้คือกำลังฟอร์มเรื่องของตัวเพลง
ตอนนี้กำลังฟอร์มเรื่องตัวเพลงค่ะแบบว่าหนูก็อัด demo ไปแล้วเหลือแบบว่ารอแบบเพื่อนๆเข้ามาอัด
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับการเป็น center ซิงเกิลที่ สิบสอง
อุ๊ยคือแบบดีใจมากเพราะว่าซิงเกิลนี้เนี่ยมันจะได้ไปถ่ายทำที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าแค่แบบได้ไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราเป็นคนชื่นชอบแบบอะไรทีมงานที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะอืมเราแบบด้วยความที่เราดูทีวีอะไรเงี้ยเราก็เห็น
อืมอืมอืม
เอ็ม วี ญี่ปุ่นที่มันแบบเฮ้ยสวยจังเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้ไปถ่ายทำญี่ปุ่นก็จะถ่ายให้เราอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเอ้ยน่าตื่นเต้นน่ารอดู
อ่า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  อ่า
production อะไรประมาณที่สำคัญเลยได้ไปทำงานกับเพื่อนมากกว่าเพราะว่าเราเคยไป
เออ เออ
outing กันที่ญี่ปุ่นแบบสนุกสนานมากคือเราญี่ปุ่นอะไปบ่อยมากค่ะไปทุกปีเลยแบบมี
เออ อ่า อืมอืม
เอ็น เอช เค แบบงานขาวแดงที่แบบจะมีประจำปีของญี่ปุ่นโมบายก็ได้ประมาณแบบสามปีก็ไปทุกสามปีเลยอะไรอย่างนี้ใช่
อื
แล้วแบบช่วงนี้ก็เป็นโควิดก็เลยแบบไม่ได้ไปพอมีผ่อนคลายมากขึ้นเราได้ไปแล้วก็รู้สึกแบบดีใจได้ไปกับเพื่อน
มนะครับ ก็คือทีมงานเป็นของทีมงานของทาง
ใช่
Japan หมดเลย
ใช่น่าจะนะคะ <chuckles>
เรารู้หรือยังว่า location จะเป็นที่ไหนอ่ะ
เอาจริงๆรู้แล้วแต่ว่าอุ๊บไปก่อนละกันเดี๋ยวคนไป
แอ เออ
คนรู้
รอดูแต่แต่แต่ชอบใช่ไหม location นี้
ชอบค่ะก็มี
พอเห็น พอเห็น location นี้กรี๊ดกราดเลยอ้าจะได้ไปแล้ว
อยากไปแล้วว่ามันได้ไปแล้วได้แบบไปมีภาพความทรงจำกับที่ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยดีจัง <chuckles> อะไรเงี้ย
อืมจะเดินทางไปไปเมื่อไหร่คะ
ไปกรกฎาคม
กรกฎาก็น่าจะได้ประมาณดูได้ประมาณน่าจะไปปลายปีเนาะน่าจะได้อยู่
น่าจะได้ฟังประมาณเมื่อไหร่อะครับ
อืมถ้าถ้าแบบแอบได้ยินมา <chuckles> สิงหาคมมั้งประมาณนี้ประมาณนี้
อย่าไปบอกใครนะตอนนี้เออที่แอบนะแอบได้ยินนะ
บอก แอบ
มีโอกาสจะได้เจอวงรุ่นพี่บ้างไหมอ่ะ
โอ้คิดว่าน่าจะได้เจอแน่ๆ
อืม
แน่นอนเขาอาจจะมาสอนท่าเต้นเราหรือว่าอาจจะมีได้แบบไป
อืมอืม
theater หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจแบบไปดูอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
theater ของ เอ เค บี อะไรเงี้ยแบบว่าคือปกติเราก็จะแยกกันไปใช่ไหมคะเราไม่เคยแบบไปรวมกันอะไรเงี้ย
อ่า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 
ก็ต้องรอดูว่าเขาจะพาเราไปหรือเปล่า <laughs> ใช่
อ่าแล้วมีโปรแกรมอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิไปที่นู่นไปถ่ายมิวสิกวิดีโออย่างเดียวหรือว่าเรามีกิจกรรมได้ไปเจอแฟนๆเพลงที่ญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่าหรือว่ามีแบบมีกิจกรรมกับรุ่นพี่หรืออะไรก็ตามมีมี
โอ้ อืม
plan ไหม
อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะมีแผนแค่ว่าเราไม่ได้ไปถ่าย
อ่า
เอ็ม วีใช่คิดว่าน่าจะมีเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาแน่นอนแอบได้ยินมาเหมือนกัน
อ่า อ่า <laughs> อ่าแล้วนอกนอก plan น่ะนอก plan ตั้งใจจะไปทำอะไรไปเที่ยวไปกินแต่เพื่อนๆส่วนใหญ่จะไปกินกัน
<laughs> ใช่คิดว่าได้มากที่สุดอะก็คือไปกินข้าวด้วยกันก็พอแล้วอะไรเงี้ยเที่ยวเพราะว่าวันเจ็ดวันก็น่าจะทำงานหลายวันอยู่ยิ่งช่วงนี้เป็นแบบว่าโควิดเล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยจะต้องแบบว่าดูแลพวกเราแบบอย่างดีด้วยเผื่อแบบบางคนติดนู่นนี่ในงานมันจะแบบเลื่อนอะไรเงี้ยเขาก็คงจะแบบว่ามีมาตรการที่แบบหนาแน่นมากขึ้น
อืม อืม อืมครั้งนี้กดดันไหม
นิดหนึ่ง ใช่หนูก็ทำในส่วนของหนูแบบให้แบบสนุกมีความสุขไปเพราะว่ามันแบบเพลงเนี้ยมันเป็น original song ใช่ไหมคะเราก็มีเขาเรียกอะไรมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าเอาเนื้อเพลงที่เป็นความหมายของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบกระบวนการต่างๆคือเราอะสามารถแบบว่ามีส่วนร่วม
อืม
ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าสนุกกับช่วงตรงนี้ส่วนแบบกระแสตอบรับแค่แค่ทุกคนแบบดีใจแล้วก็เห็นแล้วแบบอุ๊ยดีจังอะไรอย่างงี้ก็โอเคแล้วค่ะมันก็อยู่ที่รสนิยมของทุกคนด้วยบางคนก็อุ๊ยเพลงนี้ก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบอะไรอย่างงี้ก็แบบ
อืมอืม อืมอืม
แยกแยะกันไปอะไรอย่างงี้
ช่วงที่ไปญี่ปุ่นหรือว่าช่วงที่ไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนี่แฟนๆจะได้เห็นเราด้วยไหม
อ
มีบรรยากาศมีอะไรให้ดูปะ
ื ม คิดว่า อ๋อ
หรือ
เออ แอบได้ยินมาอีกไหม <laughs> เขาอาจจะอาจจะทำคลิปเบื้องหลังอะไรอย่างนี้แหละเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานนอกสถานที่เนาะก็ปกติทุกซิงเกิลก็จะมีแบบเบื้องหลังอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะว่าแบบเออวิธีการทำเพลงนู่นนี่นั่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อืมอืม อืมอืม
ก็เลยคิดว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นก็น่าจะมีแบบว่าเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมาให้รับชมกันได้ติดตามกันเบื้องหลัง
อืมอืมอืมมีแอบได้ยินอะไรอีกเพิ่มเติมอีกไหมอ่ะเล่าให้ฟังคือแฟนๆเขาอยากจะรู้คือยิ่งแอบได้ยินมาเยอะก็เราก็ยิ่งรู้แต่ได้ติดตามได้เยอะขึ้น
อืม <laughs> ได้ยินประมาณนี้ได้ยินประมาณนี้
ประมาณนี้ไม่ไม่มีแอบได้ยินมามากกว่านี้แล้วใช่ไหมทีมงานเขาไม่ได้เมาส์อะไร
<laughs> เดี๋ยวเขาสายตรงมาหาหนูนะ <laughs> ใช่
<laughs> โอเคก็
ความลับเป็นความลับ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.